Honda HR-V ปี สองพันยี่สิบหก เป็นการพัฒนาที่รอบคอบของสูตรรถ crossover ขนาดเล็กของ Honda โดยยังคงไว้ซึ่งความสะดวกสบายและการขับขี่ที่เป็นมิตรซึ่งทำให้รุ่นนี้ได้รับความนิยม ในขณะเดียวกันก็ปรับปรุงเทคโนโลยี ความหรูหราในห้องโดยสารและดีไซน์ให้ดูทันสมัยมากขึ้นเพื่อตอบโจทย์กลุ่มผู้ใช้รุ่นใหม่ที่เน้นความเชื่อมต่อทางเทคโนโลยี ด้านรูปลักษณ์ภายนอก เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมอย่างละเอียดด้วยกระจังหน้าแบบรังผึ้งดีไซน์ใหม่ ชุดไฟหน้าเลดที่ปรับรูปแบบใหม่และล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วสีดำเงาในรุ่นสปอร์ตซึ่งช่วยเพิ่มความโดดเด่นและสปอร์ตมากขึ้นโดยไม่ทิ้งเส้นสายอันเป็นเอกลักษณ์ของ เอช อาร์ วี ที่ใช้งานได้จริงและมีความเป็นมิตรต่อผู้ใช้ ภายในห้องโดยสาร Honda ได้ยกระดับ เอช อาร์ วี ให้ดูทันสมัยและเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วความละเอียดสูงถูกติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่น มาพร้อมระบบเชื่อมต่อไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายซึ่งเดิมเคยมีเฉพาะในรุ่นท็อป แผงคอนโซลออกแบบให้เน้นผู้ขับขี่และใช้งานง่าย รุ่นสูงสุดจะได้หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วไฟตกแต่งภายในแบบ ambient และวัสดุตกแต่งที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น คุณภาพการประกอบและวัสดุถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน โดยเฉพาะในรุ่น อี เอ็กซ์ แอล ที่ให้ความรู้สึกใกล้เคียงรถหรูขนาดกลางแต่ยังอยู่ในระดับราคาที่จับต้องได้ ขุมพลังของ เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร DOHC i-VTEC ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ฟุตตัวเลขเหล่านี้เน้นประสิทธิภาพและความนุ่มนวลมากกว่าความเร้าใจในการเร่งความเร็วระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเรียลไทม์ เอ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะในสภาพถนนลื่นหรือหิมะ โหมดการขับขี่อย่าง Econ Normal และ Snow ช่วยปรับการตอบสนองของคันเร่งและเกียร์ให้เหมาะกับสภาพการใช้งาน วิศวกรของ Honda เน้นให้การขับขี่มีความเงียบและนุ่มนวล เหมาะกับการเดินทางประจำวันมากกว่าการขับแบบสปอร์ต ในด้านความอเนกประสงค์ เอช อาร์ วี ยังคงเป็นผู้นำในกลุ่มรถ SUV ขนาดเล็กภายในออกแบบอย่างชาญฉลาดให้มีพื้นที่ใช้สอยสูง เบาะหลังสามารถพับได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ พื้นที่เก็บของด้านหลังมีความกว้างและราบเรียบ เหมาะสำหรับขนของชิ้นใหญ่หรือรูปทรงแปลกตา ช่องเก็บของขนาดเล็กและตำแหน่งที่นั่งที่สูงทำให้การขึ้นลงสะดวกสบาย เหมาะกับการใช้งานในเมืองหรือการเดินทางไกลที่ต้องการความยืดหยุ่นในการใช้งาน ด้านความปลอดภัย HRV สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Honda Sensing เป็นมาตรฐานประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามรถด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน และระบบไฟสูงอัตโนมัติรุ่นที่สูงขึ้นจะมีระบบเตือนมุมอับสายตาและเตือนรถขณะถอยหลัง ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชัน Auto Brake Hold ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความสะดวกในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ทั้งยังส่งผลให้ HRV ได้รับคะแนนความปลอดภัยสูงในหลายการทดสอบ รุ่นย่อยของ HRV สองพันยี่สิบหก แบ่งออกเป็น สาม ระดับหลักได้แก่ แอล เอ็กซ์ รุ่นพื้นฐานที่ให้ความคุ้มค่าสปอร์ตที่มาพร้อมรูปลักษณ์สปอร์ตและล้อสีดำเงา และ อี เอ็กซ์ แอล รุ่นท็อปที่เน้นความหรูหราและเทคโนโลยีครบครัน ราคาจำหน่ายตั้งอยู่ในระดับที่แข่งขันได้ โดย Honda วางตำแหน่งให้ HRV เป็น SUV ขนาดเล็กที่มีเทคโนโลยีทันสมัย ระบบความปลอดภัยครบและประหยัดน้ำมันในราคาที่เหมาะสม ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อสามารถเลือกติดตั้งได้เพิ่มเติม ส่วนรุ่นสปอร์ตได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการภาพลักษณ์สปอร์ตแต่ยังคงความประหยัดและใช้งานได้จริง ในการขับขี่จริง HRV ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวล ระบบกันสะเทือนถูกปรับให้รองรับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนได้ดี พวงมาลัยมีน้ำหนักเบาและควบคุมง่ายในสภาพจราจรหรือการจอดรถ แม้ไม่ใช่รถที่เน้นสมรรถนะเชิงสปอร์ต แต่ HRV ให้ความสมดุลระหว่างความสบายและความมั่นใจในการควบคุม เสียงรบกวนจากภายนอกลดลงอย่างชัดเจนด้วยการเพิ่มฉนวนกันเสียงและระบบ Active Noise Cancellation ในบางรุ่นทำให้การเดินทางไกลเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ในระดับดีเยี่ยมสำหรับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรทำให้ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำ เหมาะกับผู้ใช้ในเมืองที่ต้องการรถที่ทั้งประหยัดและเชื่อถือได้ เทคโนโลยีภายในของ HRV สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่และระบบเชื่อมต่อแบบไร้สายช่วยให้การใช้งานสมาร์ทโฟนสะดวกขึ้น ระบบอินโฟเทนเมนต์ได้รับการปรับให้ตอบสนองรวดเร็วและใช้งานง่ายกว่าเดิม ระบบเสียงในรุ่นสูงให้คุณภาพที่ชัดเจนและสมดุล เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบการฟังเพลง แม้ว่าระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์ยังไม่ใช่จุดเด่น แต่ความเรียบง่ายและเสถียรของระบบทำให้ใช้งานได้ดีในชีวิตประจำวัน สำหรับผู้ที่กำลังพิจารณาซื้อรถในกลุ่มเดียวกัน จุดแข็งของ Honda HRV คือพื้นที่ภายในที่กว้างขวางเมื่อเทียบกับขนาดตัวถัง ระบบความปลอดภัยครบถ้วนเทคโนโลยีใหม่ที่ทันสมัยและชื่อเสียงด้านความทนทานและมูลค่าขายต่อของ Honda คู่แข่งบางรุ่นอาจให้สมรรถนะที่เร้าใจกว่าหรือหรูหรากว่า แต่ HRV ส องพันยี่สิบหก มอบความสมดุลที่เหมาะสมระหว่างความคุ้มค่า ความอเนกประสงค์ และความน่าเชื่อถือเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถคันแรก หรือผู้ที่ต้องการรถ SUV ที่พร้อมใช้งานได้ทุกวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา